สวัสดีครับ วันนี้ลุงเพชรก็จะมาทำกับข้าวนะครับ กับข้าวเนาะ ลุงเพชรก็ จะแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้ นี่นะครับ หน่อไม้ลุงเพชรต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็น้ำยานางนะครับ น้ำยานางคั้นเองนะครับ คุณ เอฟ ซี ลุงเพชรคั้นเองนะครับ นี่ก็ พริกนะครับ ตำพริกก็ ข้าวเบียร์นะครับ คือข้าวเหนียวแช่นะครับ เรามาตำเนาะ บ้านนอกก็เรียกข้าวเบียร์ครับ <laughs> เนี่ยครับลุงเพชรคั้นเองนะครับนี่ ยานางนะครับ น้ำยานาง นี่ก็ปลาดุกนะครับปลาดุกโอ้หลายวันแล้วนะครับ ตั้งแต่ป้าอรมาเนาะ ลุงเพชรก็ใส่ต้องฟิตไปนะครับ นี่ก็มีครับผักนะครับ ใบแมงลักนะครับ แล้วก็อะไรนะชะอมเนาะ ใส่แกงหน่อไม้นี่ก็บวบนะครับ เอามาจากบ้านป้าอรนะครับ บ้านยาพาเนาะคุณยาพาเก็บให้นะครับ มานะครับ มาดูว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ แกงหน่อไม้ลุงเพชรนะครับ <laughs> ลุงเพชรก็ ก็ทำบ่อยอยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเนาะ ก็มาตามดูนะครับว่า หน่อไม้ หน่อไม้สดนะครับลุงเพชรเอามาจากบ้านเนาะป้าอรเอาให้วันนั้นนะครับ วันที่ลุงเพชรมาจากบ้านนะครับ มาครับ ตามมาดูครับ นะครับลุงเพชรก็ค้างหม้อรอให้หม้อมันร้อนก่อนเนาะหม้อยังไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวลุงเพชรก็จะ ปรุงแต่งนะครับปรุงเนาะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหมครับแกงหน่อไม้ลุงเพชรนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด ลุงเพชรก็อยากทำให้ดูนะครับคุณ เอฟ ซี มานะครับ มาช่วยลุงเพชรทำนะครับ <laughs> แกงหน่อไม้นะครับ ลุงเพชรก็คิดอยากนะครับอยากแกงหน่อไม้สดเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับรอให้น้ำเดือดก่อนเนาะ อ้าวน้ำเริ่มเดือดแล้ว น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับคุณ เอฟ ซี น้ำเริ่มเดือดแล้ว คนก่อนนะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้วทีนี้ก็เอา ปลาร้านะครับใส่เนาะ ปลาร้านะครับต้ม ปลาร้าเด้อคุณ เอฟ ซี เด้อปลาร้าใส่ก่อน แกงหน่อไม้นะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเค็ม ค่อยปรุงเนาะ บ้านนอกเราก็จะทำอย่างนี้ครับแกงใส่ปลาร้าเนาะ ก็สุกแล้วเอา ส่วนมากลุงเพชรก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับนานๆทีนะครับนี่ก็อยากทำให้คุณ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ส่วนมากก็อยู่กับป้าออดป้าออเป็นคนแกงให้กินเนาะ นี่อยู่คนเดียวครับอยากครับเราไปซื้อเขาก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลุงเพชรทำกินเองนะครับ อร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่เราแล้วครับ เนาะ ถูกปากเราก็พอแล้ว เราไม่ได้ทำขายนะทำเองเนาะ ขอให้ถูกปากเราก็พอครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วปลาร้าก็ละลายครับ เปื่อยแล้ว มันก็ไม่มีอะไรเนาะคุณ เอฟ ซี สูตรของลุงเพชรเองนะครับไม่รู้ว่าคุณ เอฟ ซี จะแกงยังไงนะ ลุงเพชรก็ เอาตามใจชอบลุงเพชรเองเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเอาปลามาลงเลยเนาะ ลุงเพชรทำผิดทำถูกก็อย่าว่าลุงเพชรเด้อคุณ เอฟ ซี ลุงเพชรก็เหมือนคนหัดทำนะครับเพราะว่าลุงเพชรไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเอาปลาลงก่อนนะ เผื่อปลาจะสุกเนาะ ปิดฝาแป๊บหนึ่งก่อน เอาให้ปลาสุกเดี๋ยวเราไปคนมากเดี๋ยวปลามันคาว รอสักครู่ครับให้ปลาสุกก่อนเนาะ อ่าครับปลาก็จะสุกแล้ว น้ำร้อนแล้ว เดี๋ยวลุงเพชรก็จะใส่รสนัวนะครับรสนัว ผงนัวเนาะใส่หลายแซ่บหลายนะครับ เฮ้ย ใส่หลายกับแซ่บหลายครับ น้ำไม่ค่อย เร่งไฟมาก เดือดแล้ว เดี๋ยวชิมก่อนนะครับชิมก่อน ลุงเพชรใส่น้ำลายผมว่าแกงหน่อไม้ สงสัยจะน้ำเยอะไปนิดนึง โอ้พอดีเลย พอดีเลยนะครับคุณ เอฟ ซี น้ำแกงหน่อไม้ลุงเพชรรสชาติพอดีเลยนะ อืม อร่อยครับยังไม่ได้ใส่ผักนะครับ เดี๋ยวลุงเพชรเอาผักมาใส่ก่อนเนาะ นี่ก็ใส่บวบก่อนเลยนะครับใส่บวบ สูตรลุงเพชรเด้อเนี่ย ถ้าทำผิดทำถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับคุณ เอฟ ซี ลุงเพชรก็ทำไปอย่างนี้นะครับเนาะ สูตรของลุงเพชรเองนะครับ รอสักแป๊บนึงนะครับแล้วก็เอาผักใบแมงลักใส่แล้วก็ชะอมใส่ก็คือกินได้เลยนะครับ เราให้บวบมันยุบนิดนึงก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ เอามาครับโอ้สุกหรือยังเนาะบวบลุงเพชร โอ้ยุบแล้วครับนี่ยุบแล้วทีนี้ก็ ใส่นี่เลยนะครับชะอมเนาะ ชะอมกับใบแมงลักนะใส่พร้อมกันเลยเนาะ เป็นก็เป็นอันว่าเสร็จเลยนะครับใส่ นี่นะ นี่แหละแกงหน่อไม้ลุงเพชรนะครับ โอ้ อ่าก็ ปิดหม้อได้เลย ปิดหม้อครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับคุณ เอฟ ซี นี่ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟนะครับพร้อมที่จะกินข้าวแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องลุงเพชร Channel นะครับ มาเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อคุณ เอฟ ซี ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับเรียบร้อยนะครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ